หนึ่งท่านนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดและขออนุญาตให้ทั้ง4ท่านยังยืนอยู่กับเราบนเวทีอยู่สักครู่หนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากแล้วก็คิดว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงจะรู้จักกับท่านเป็นอย่างดีค่ะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประสบรัตนากรประธานคณะที่ปรึกษาประธานมูลนิธิวิจัยประสาทในพระบรมราชูปถัมภ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ดร.เทียมโชควัฒนา เป็นผู้ก่อตั้งด้วยความ ภาคเพียร ของพี่น้อง 7-8 คน และได้ทุ่มเททำงานหามรุ่งหามค่ำ ซึ่งคุณแม่มักจะ มี การนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ ช่วยการกุศล ด้วยตามวัดวาอารามต่างๆ พร้อมกับสอนลูกๆว่า ลูกเอ๋ย ที่แม่ทำบุญ ก็เพื่อที่จะสร้าง เสริม สะสม บุญกุศลเอาไว้ ให้แก่ลูกหลานในวันข้างหน้านั่นเอง ซึ่งพิสูจน์เป็นความจริงว่าการดำเนินงานธุรกิจ ด้วยความสุจริต และด้วยจิตใจ อันเปิดกว้าง โดย เอาใจเขามาใส่ใจเรา ซึ่งเรื่องนี้ ผมพูดทุกวันอาทิตย์ เป็นเวลา62 ปีมาแล้ว และ เป็นรายการวิทยุ ที่นานที่สุดในประเทศไทย และนานที่สุดในโลก โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนแต่ประการใด การรักษาสัจวาจา จะนำไปสู่แสงสว่าง ทุกทิศ คนเรานั้นต้องพึ่งพาอาศัยกัน ก็เหมือนกับโบราณว่าแหละครับ คนดีจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ต้องไม่ย่อท้อ ต้องมีความภาคเพียร ต้องมีความโอบอ้อมอารี ต้องมีความเผื่อแผ่เมตตาแก่มิตรสหาย รวมทั้งสิ่งสำคัญคือความ กตัญญู รู้คุณ แก่บุพการีและผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกัน ในการในเรื่องความ โอบอ้อมอารี การที่ได้รับ อิทธิพลจากมารดาและสิ่งแวดล้อม ทางสังคม จึงสอนให้เราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เอาจริงเอาจังกับความเพียรพยายาม ใฝ่เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ให้พัฒนาก้าวหน้า ตลอดเวลาเหล่านี้ก็คือปรัชญา จาก ของท่าน ผู้ซึ่ง เรา แสดงความอาลัย มาด้วย ในวาระครบ 20 ปีที่ท่านจากไป นี่ท่านจะแปลกใจว่า เมื่อ 50 ปีมาแล้ว ผมไป ประเทศมองโกเลีย ซึ่งยากจนมาก เป็นประเทศที่อดอยากยากแค้น สิ่งที่ยังชีพของเขาคืออาหารการกินและของใช้ประจำวัน จากไหนทราบไหมครับ จากเครือสหพัฒน์ทั้งนั้นเลย ณ บัดนี้ครับ ผมว่า เป็นวาระอันเป็นมงคลแล้ว ที่ผมจะขอเชิญชวน ท่านทั้งหลาย ได้ ให้ ความรำลึก แก่ดร.เทียมโชควัฒนา สัตบุรุษ คนดีของแผ่นดิน ด้วยการปรบมือพร้อมๆกันณบัดนี้
นี่แหละคือเขา ดร.เทียม โชควัฒนา
ดร.เทียมโชควัฒนา คือจิตวิญญาณของชาวเครือสหพัฒน์ ผู้ที่สร้างร่มเงาให้พวกเราร่มเย็น ผู้ที่วางรากฐานของอนาคตไว้เพื่อให้เรามีทุกย่างก้าวที่ดีงาม สมกับที่ท่านได้ตั้งปณิธานไว้ว่า เป็นต้นไม้ใหญ่เพื่อเป็นร่มเงาให้ประโยชน์สุข ในลำดับต่อไปนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีเพื่อรำลึกถึงดร.เทียมโชควัฒนาขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะดิฉันใช้ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีขอเสียงปรบมือให้ทั้ง5ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ